การนมัสการครับ
อ่าเจริญพร
โอ้เราบ่ได้ไปอั่นต่องวดกันเลยบ่ได้โทรเอา เมื่อยหลายจะบ่ได้หยังดอกอาจารย์งวดนี้เมื่อยหลายขนาด เออ มัน บ่ได้เงินคือใดบนบ่มีกำลังใจ <laughs> เออ
<laughs> มันสิได้งวดนี้ละ
ครับผมไปได้อาจารย์ฝันดีบ่ครับ
ฝันว่ารถขึ้นมาเขานี่แล้วรถเก๋งสีขาวว่าซั่น
ห่วย
เอามันเอาของมาดอก เอามาลงอยู่นี่มาลงอยู่วัดนี่
โอ้ เอาเอาของมาให้ปู่บ่
อืม มันเชิงแบบว่าเอาลงไว้ซื่อนี่นะ
โอ้
แต่ว่ารถเก๋งสีขาว
เออ
มันว่ามันมันบ่ทำมันสิไป บ่มีหยังหลายดอกอาจารย์เบิ่งเอารถเลขอันทะเบียนรถผมนี่ว่าซั่น
เออ
มันคือบ่มีมันคือบ่มีตัวเลขว่ะไปเบิ่งป้ายมันบ่มีตัวเลขเด้นี่ว่ะ
เออ
โอ้ยคือตาบ่ดีแท้มันว่ะ
อืม
มันมาสองคนน่ะนะ
ครับ
เรียกผู้ชายเบิด
อืม
ก็แปดเก้ากับสามเจ็ดนี่ว่าซั่น
เออ
อืม อันนั้นเลขเลขเลขรถผมได้ว่าซั่นมันว่า
โอ้ อืม
เอา มันอยู่บนหรืออยู่ล่างล่ะ รถมันแล่นมันแล่นทั้งฟ้าเป็นอยู่บ่มันวะ
เออ
ห่วยมันคือว่านักเลงแท้นี่วะมันสิลงจากเขาท่านบนนอกบ้านนี่วะ
<laughs>
ว่า มันก็เรื่องเมื่อนะ
เออ
โอ้ยว่าสนุกพันตำนั้นแล้วพันนั่น
เจอฝันนักเจอความฝันนักเลงอีกอ่ะ โอ้โต
มันเป็นบนหรือเป็นล้างก็ว่าจังซี่เขาก็ถามดีๆเนาะ
<laughs> ครับ
ผู้ว่ารถมันแล่นทั้งป่าได้อยู่บ่มันว่า
<laughs>
ว่าว่านักเลงแท้ว่าจังดอกมันสิลงจากเขาท่านบ่ละบาดนี้
เออเขาเขา เออเขาก็บอกคักอีดีแล้วเนาะ
เขาก็บอกคักอยู่แต่ว่ามันสิแม่นของมันบ่เท่านั้นล่ะ
อืม เออ
มันว่าล่างอย่างเดียว
ผู้ชายสองคนหมดดี
แม่น
ขับรถเก๋งมา
เก๋งที่เก่าบ่แม่นบ่แม่นแต่รถเก๋งคันเดียวเด้รถสองคันเด้รถรถ รถสิบล้อเด้คันหนึ่งนั่นมันมันมันอันรถเก๋งคันนั้นมันอยู่อัน มันอยู่สิบล้อพุ่นอยู่เทิง
โอ้รถ
เขาแก่มาว่าเถอะไปแก่รถอันเก๋งนั่นมา
รถ โอ้รถบรรทุกสิบล้อนี่มันบรรทุกรถเก๋งมา
แม่นมันมันเราไปจอดอยู่ตีนเขาพุ่นมันก็เลยเอารถเก๋งนั่นขึ้นมา
โอ
ที่แรกนี่ว่าสิขับเองมามากูสิขับดอกบ่บ่ผมสิขับให้ว่าซั่นมันว่า
้ อืม
ว่าแม่นรถเจ้าของนี่แหละที่แรกหั่นน่ะ
ครับ
มันว่าผมสิขับให้ว่าซั่น
อืม
มาเอาของลงเต็มอยู่
โอ้ เพิ่นเขาเข้าเลขมาให้คักกว่านั้นแท้ละงวดนี้ก็ได้เนาะ
ก็จังหวะนี่แหละ
อืม
<laughs> แต่ว่า ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้แล้วเจ็ดสาม บัดมันมาบอกสามเจ็ดซั่นเด้
เออ โอ้โอ้
เจ็ดสามน่ะซื้อไว้ชุดหนึ่งอยู่
มันบอกสามเจ็ดแต่ว่ามันกลับไป
<laughs> บ่
อืม
อาตมาซื้อก่อนแล้วเจ็ดสาม
โอ้ซื้อก่อนสิฝันนี่
แม่น
อืม แล้วมาฝันอีกบัดนี้ก็สิบ่ได้
วันนี้มันมาบอกตามหลัง
สิบ่ได้ซื้อสามเจ็ดซะบ่ได้ฝันอีกแล้ว
ซื้ออยู่ซื้อเลข
เออ
ขายแล้วให้โยมดอกซื้อให้
เออครับผม
ให้เซียนเขา
อืม
ซื้อให้
อืม
<laughs> เซียนผู้มักเลข
เออ
มันบ่ได้ซื้อเองดอก
โอ้มีคนซื้อให้
อืม
หวยแปดเก้านั่นก็เป็นแปดหกได้ด้วยนะเนาะ
เขาก็บ่ ฮะ
แปดเก้าก็เป็นแปดหกได้อยู่ด้วยล่ะ
ได้ <laughs>
เอาหัวขึ้นหัวลงเนาะ
แม่น
เออ
ก็แล้วแต่มัก
สาม สามเจ็ดนี่ก็เป็นสามหนึ่งได้คือกันเนี่ยกันไว้กันนะ
<laughs> สามเจ็ดกับสามหนึ่งเนี่ยนะ
เออ มันแหงเป็น
ว่างั้นมันออกหนึ่งเจ็ดเนาะบัดนี้มันสิมาสามหนึ่งแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> มันเป็นไปได้เบิดนั่นแหล้ว
เออ มันเป็นไปได้เบิดนั่นแหละก็เลยเอาลงกันไว้พร้อม สามเจ็ดสามหนึ่ง
ก็มันให้สองคู่ตัวนี้เนาะ
ครับแล้วบัดนี้เลขเลขปูได้มีตัวไหนบัดนี้
แต่เฮา
เลขกัน
นี่ก่อน
เลขสูตรเด้
เลขสูตรสี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
มันมันเข้าเจ็ดอยู่เด้ล่ะ
อืม
เนี่ยเนาะ
ครับ
สี่เจ็ดหนึ่งกันนะว่า
สี่เจ็ดหนึ่ง อ่า
อันนั้นก็
สองตัวเด้บัดนี้ปู
สองตัวของข่อยมันก็มี เดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นเลขฝันนะครับพี่ครับผม
อันนั้นเป็นเลขฝัน
อืม
เลขของอาตมานี่ สิบสี่กับศูนย์หกว่ะ
สิบสี่
อืม กระล่างคือกันแหละสิบสี่กับ
ศูนย์หก อืมมีสองตัว
สองตัวกันกันสามตัวกัน ของอาตมากันสามตัวบนน่ะ
สี่
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ดเอาสี่หนึ่งเจ็ดโลดไปยัง
ฮะ
เอาสี่หนึ่งเจ็ดโลดไปยัง
ก็ได้คือกันแหละมันก็สลับกันอย่างนั้นละ
อืม อ๋อมันเป็นมันเป็นไปได้นั่นเนาะ
มันเป็นไปได้เบิดละ
เจ็ด
แต่มันมีเท่านั้นเนาะ
สองเจ็ด
มีสามกันละ
ครับอืมเอา
สามหางคือกันนั่นล่ะแต่ว่าสลับเอาอยู่หัน
สาม เออ เอาสลับเอานี่แหละ
เจ็ดสองเจ็ดแล้วก็สิบสี่กับศูนย์หกแล้วก็มาสลับเอาใส่สามตัวอยู่ได้สามตัวคัน
อืม ครับ เออ
สองตัวก็ คือเน้นตัวเดียวก็คือสิบสี่แล้วล่ะ
โอ้เน้นสิบสี่เลย อืมมันเน้นเลขหลักไปโลดเนาะ
เน้นเลขลักไปโหลดแล้ว
อืมครับผม
มันออกสี่เจ็ดหนึ่งมันออกเลขลักมัน
ครับ
เลขลักมัน มันไม่ออกสิบสี่ล่างเป็นหยังว่าหันมันก็ยังออกสิบเจ็ดเลย
อืม แม่นครับผมอืม
<laughs> ก็เลยเน้นสิบสี่ว่าเท่าไป
อืม เน้นสิบสี่
ก็แล้วแต่เฮาสิจับใส่บนใส่อันนั้นได้
เน้น เออเออเน้นสิบสี่เน้นสิบเจ็ดตัวเก่านี่เป็นหยังเอาตัวเก่ามาอยู่เด้
มันมันก็เป็นไปได้เพราะว่ามันออกวันพฤหัสคือเก่า
ครับมันมาออกมือเก่าเนาะ
มันออกสูตรเก่าเด้
เออมันสิบ่ตึงหนึ่งเจ็ดตัวเก่านี่บัดสิเป็นห้องโอกได้คน
มันออก มันวนอยู่ในอันตัวเก่านี่มันเพราะว่าวันพฤหัสเด้มันวนอยู่ในตัวเก่านี่
เออ ครับ
อย่างมันลงกับหกนั่นแหละ
เออ
ศูนย์หก นั่นแหละ
อืมเอาเอาซ้ำนี่แหละเนาะเพราะว่าเลข เลขฝันนี่ฝันคักฝันแน่นบ่ครับหลวงปู่
เนี่ย คำฝันก็ทำนั่นแหละ
เออ อืมแห่งว่าจะได้บ่บ่ได้ศูนย์ให้เขาตีความฝันนี่
บ่มีแต่เว้าหยอกเขาซื่อๆ
ติแล้วว่ามันเขามาเว้ากวนแล้วศูนย์พร้อม
บ่ บ่ได้สูนดอกมีแต่เว้าไปโลด
<laughs> เออ
มันสิลงมันสิย่างลงดีๆหรือมันสิแล่นลงเงินเขานะว่าซั่นดอก
<laughs>
<laughs> เขาก็เลยหัว
เออ เออ เขาขี่รถเอารถเก๋งขึ้นมาส่งให้มีเอาของมาพร้อมติ
แม่น
โอ้ รถเอารถเอาเขาเอารถมาให้ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
รถจริง
ทั้งของทั้งรถตัวเอามาให้
แม่นแม่นแม่นเจ้าของทุกคน
ว่ามันสิแตกสามตัวบ่ปู่งวดนี่
ฮะ
ว่าสิแตกสามตัวพุ่นติ
ห่วยบ่แน่นอนคือกันแหละ
เออ คันแม่นนั่น เขาว่าอั่น โอ้แต่ว่าเขาว่ามันแล่นอยู่ข้างล่างเนาะแล่นอยู่ขี้ดินเนาะ เขาบ่ได้ว่ามันแล่นอยู่เทิงฟ้าคันแล่นเทิงฟ้านี่ก็สิเอาสี่ใส่แล้วบ่รถเก๋งเป็นสี่
อืม
เออเอ้าคือคือนี่แหละสี่สามเจ็ดนี่
ว่ามันก็ตีมันก็ติ เออมันก็มันก็เข้าเลขหลักอยู่นี่
เออเขาเรียกลักอีกพอดีบัดนี้
ซับเอา อืมซับเอาหยังวะ
เออ
เดี๋ยว เอาสิตีความฝันซับใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง
โอ้เขาเอารถมาให้งวดนี้แตกสามตัวได้สามตัวคักบ่ทันกัดทั้งบนทั้งล่างคักงวดนี้ ของปู่เนี่ย
<laughs> ก็ว่าซั่นแหล้วเพราะว่ามันซ้ำวันเก่าเนาะ
เออบ่บ่บ่ฝันจังซี่เทียนบ่ปู่
บ่เลี้ยวไปสิเคยฝันจักเทื่อเนาะ
โอ้
บ่เคยฝันจักเทื่อ
อืม สิบล้อเอา จอดไว้ข้างล่าง ขี่รถเก๋งขึ้นมาให้ เพิ่งเอาของมาวางไว้ให้ว่าติ
อืม แม่นเต็มอยู่
อืมอืม
เป็นกล่องเป็นกล่องจักกล่องอีหยังเนี่ยบ่ทันได้เปิดซ้ำมันหูเมื่อก่อน
โอ้กล่องสี่เหลี่ยมอีกบ่ปู่
แม่นกล่องกระดาษเฮานี่แหละสีขาวกล่องก็ได้
โอ้ครับผม โอ้ได้
เปิด
สิได้เห็นแขนอยู่สันงวดนี่คันว่าจังซี่
<laughs> แล้วแต่สิตีถูกบ่ถูกนั่น
<laughs>
เออ
เออ
กำออกมาโอ้ยโลดแล้วหั่นน่ะ
ครับ
เห็นว่าคือแต่เก่าหั่นน่ะโอ้ยว่า
เออ
มันใกล้ๆน่ะเด้มันบ่ได้ไกลเดะเนาะแม่นบ่
คือ เออแม่นนี่คือบ่เอาสี่ใส่ว่าสิว่าอีกนี่แหละเนาะ
นั่นแหละ
เอา
อืมใกล้ๆแหล้วมันมันบ่ไกลจักเทื่อได้เลขอาตมา
อืม เอาสี่ใส่บ่ปู่สี่สามเจ็ดนี่
สี่สามเจ็ดมันก็เป็นไปได้
เนี่ย สี่สามเจ็ดนี่
สามเจ็ด
เนาะเอา
สามเจ็ดมันก็มีอยู่เด้อืม
เพราะว่าเขาเอาสี่ขึ้นเอาเขาเอารถใส่ขึ้นมาสี่ขึ้นมาเด้
อืมสี่สามเจ็ดเนาะสี่สามเจ็ดงามอยู่เลย
เอาสี่ สี่สามเจ็ดครับผม สามตัวก็มีสี่สามเจ็ดก็นี่คือเลขฝันรถ
ก็แล้วแต่ที่มักแหละ <laughs>
สองตัวก็ตัดเอารถสองเจ็ดสามเจ็ดนะ บัดนี้
อืมแม่น
โอ้ฝันคักอีดีเด้โอ้ฝันดีเด้ปูฝันแบบนี้
เดี๋ยว แต่ว่าอาตมาซื้อก่อนนั้นอยู่เด้เจ็ดเจ็ดสองน่ะก็ซื้อชุดหนึ่งดิ
โอ
แต่ว่าสองเจ็ดน่ะบ่ได้ซื้อบัดนี้
้ เออ
บัดนี้ก็เลยมื้อที่สองมาจังว่ามาฝันนั่นแหละ
โอ้
อืม
อืม
อาตมาซื้อก่อนน่ะดิ
ครับ
ซื้อก่อนแล้วอันที่ว่า
อืม สามเจ็ดนี่ซื้อมาก่อนแล้วเขามาฝันทีหลัง เขาก็เลย
เจ็ดสาม
เออสามเจ็ดสามซื้อมาแล้วก็แล้วมาฝันทีหลังแสดงว่าเขามาย้ำให้ตัวดิ
อืม
อืม
อาตมาซื้อเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสองแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
อืมบัดนี้มันมันมาเว้าจังซี่บัด
เออ
ก็แปดเก้าอันนี้มันไปเบิ่งในป้ายมันบ่มีเลขอะนะ
โอ้ก็เลยมั่นใจเลยเนาะปูเนาะ
ก็เลยว่า
ครับผมอืม
อันแม่นก็สามเจ็ดสองเจ็ดเนี่ย
ครับผมเลขปูมื้อนี้ก็มี อ่าฝันล้วนๆ คือแปดเก้าเอาหัวลงคือแปดหก อ่าแต่ว่าขี่รถขึ้นมาส่งให้ก็เพิ่นก็เรียกว่าสามเจ็ดนำ ก็เลยเอาสี่แซงหน้าก็เลยเป็นสี่สามเจ็ดเนาะปูเนาะ เจ็ดกับหนึ่งมันคล้ายๆกันก็เลยเอามีสามหนึ่งพร้อมที่จริงแล้วมีตั้งแปดเก้ากับสามเจ็ดเท่านั้น อ่าของปูเลขฝันเขามาบอกแค่สองตัวบนสองตัวล่างเท่านั้นแต่บัดนี้เลขหลักของปูนี่มีสี่เจ็ดหนึ่ง
แม่น
แล้วก็หนึ่งตัดออกสองตัวก็มีหนึ่งสี่ศูนย์หก แล้วก็ปูมักเจ็ดสองเจ็ด อันนี้เลขมักเลขชอบของปูด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณปูหลายนะครับว่าที่ให้แนวทางมาครับผมสวัสดีครับปูครับ
อ่าเจริญพร